เหตุผลที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้น่ะเหรอ ไปดูกันเลย ดิฉันเป็นคนมีเหตุผลสุด ประตูไฟฟ้าอัตโนมัติ แต่จริงๆก็คือเปิดเองก็ได้นะ อุ๊ย โอ้โหมีจอ panel กดสั่งได้ทุกอย่างเลยข้าวผัดกับโอเลี้ยง หาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไฟ ambient เปลี่ยนสีได้ค่ะ วู้ อุ้ยมีซันรูฟด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ ยุงเยอะมาก เบาะเอนนอนได้ นอนยังนานนานแล้วนะ อ๋อ มันได้เท่านี้ค่ะ รถใหม่อะยังไม่ค่อยรู้เลยนวดได้จ้า นวด โอ้นวดแรงมากเลย
สรุปว่านี่คือเหตุผลที่ซื้อรถไฟฟ้าเหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่ คือจริงๆมันประหยัด คือชาร์จรอบนึงวิ่งได้ 400 กว่าโล 500 กว่าบาทเองล้อเล่นนะล้อเล่น ไม่มีกุญแจ อ่ะเพราะทำไมมันเข้าเกียร์ดีไม่ได้อ่ะ